ลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่มและอยากได้เหรียญครูบาคนที่ ซี เอฟ มาวันนี้ทั้งหมดได้เหรียญครูบาทั้งหมดนะคะ เป็นเหรียญ รุ่นรวยเรื้อรัง ครูบาไก่ วัดป่าปทุม สำหรับคนอยากได้ หนึ่งจะเปิดรายการต่อไปนี้ลูกค้า ซี เอฟ แล้ว รอกระเป๋าค่ะจะได้เหรียญด้วยไหมพี่เบนขาคนอ่าสำหรับคนที่ ลูกค้าที่รอกระเป๋ารอรอของค้างส่งหนึ่งให้นะเพราะว่าเป็นเป็นคำแทนคำขอโทษเลยเนาะเพราะว่าเอาตรงๆเลยอะ ขออนุญาตเป็นกล้องสดนะคะเอาตรงๆเลยอะรอนานเพราะกระเป๋าว่าของมาของมาถึงหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะ สะดุดบ่อยนะหนึ่งว่าสะดุดบ่อยอะ ของมาถึงวันพรุ่งนี้ ก็จะจัดส่งทยอยจัดส่งวันพรุ่งนี้ให้เลย กระเป๋า กระเป๋าแต่ขอแจ้งก่อนนะ เหมือนเดิมเลยค่ะแต่แค่สีเป็นสีเหลืองแล้วก็มาพร้อมกล่อง สีเป็นสีเหลืองและก็มาพร้อมกล่อง หนังเป็นหนัง พี ยู แท้แบบนิ่ม กระเป๋าหนังจะนิ่มมากซิปเป็นอะไหล่สีทองลื่นรูดง่ายเป็นสีเหลืองนะเหมือนกันเดะเลยค่ะแต่จะเป็นสีเหลือง นะคะสำหรับกระเป๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยให้ เอฟ นะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้ลูกค้า ปล่อยได้ไหมวะป้า มาพร้อมกล่องอะสวยมากเลยอะ อ่ะ ใครอยากได้ลูกค้า หนึ่งจะเปิด ลูกค้าขาฟังก่อนนะใครเงินน้อยงบน้อยยังไม่ต้องบูชาไป ไม่ว่าจะเป็นปี่เซียะหรืออะไรก็ตามงบน้อยเงินน้อยยังไม่ต้องบูชาไปดูไลฟ์สดหนึ่งติดตามเพจหนึ่งติดตามไลฟ์สดติดตามแนวทางฟรีถูกหวยกับหนึ่งแล้วค่อยกลับมาบูชากันถูกหวยกับหนึ่งก็ต้องถูกเยอะก่อนห้าบาทสิบบาทไม่เอานะคะถูกยี่สิบขึ้นไปค่อยกลับมาบูชากันบางคนถูกบาทสองบาทแล้วกลับมาบูชาหนึ่งมีความรู้สึกว่ามัน ไม่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าขาอีกอย่างหนึ่งก่อนหนึ่งจะเปิดให้ ซี เอฟ ลูกค้าฟังให้ดีกระเป๋าใช้ดีมากนี่มากขอบคุณมากค่ะเอ่อสีทองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งใช้เป็นสีทองนี่แหละ ไม่ได้เงินขวัญถุงพี่อ้อแจ้งแอดมินได้เลยนะคะใครไม่ได้เงินขวัญถุงแจ้งแอดมินนะ ลูกค้าขาสีทองเนี่ย หนึ่งสั่งผ้าไม่ทัน ผ้าโรงงานเขาสั่งไม่ทัน ก็เลยทำเป็นสีเหลืองมาก็เลยจะทำเป็นสีเหลืองและสีทองจะกลายเป็นมีสองสีแต่ล็อตต่อไปนี้จะเป็นสีทองนะไอจะเป็นสีเหลืองนะคะล็อตที่จะมาถึงเนี่ยจะเป็นสีเหลือง อ่ะ ลูกค้าขาไม่มีเงินไม่ต้องบูชาย้ำอีกหนึ่งรอบหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับนะคะ คนที่อยากได้เหรียญครูบาคือลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะยกเว้นธูปนะธูปหนึ่งจะไม่ได้แถมให้นะคะเพราะธูปเนี่ยราคามาสูงแล้วนะคะราคามาสูงแล้ว หน้าหนึ่งดีขึ้นมากๆใช่ไหมทุกคนเออทุกคนแบบจะต้องทักว่าหน้าดีขึ้นมาก
มีใครจะรับธูปไหมถ้ารับธูป หนูจะได้ปักหมุดไว้ให้ เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะหมดเดี๋ยวจะไม่ทัน ใครรับธูปธูปนะคะ ด้านหน้าธูปเป็นแบรนด์ของเจ๊เองนะคะธูปด้านหน้าเป็นเศียรพ่อแก่และมีสัญลักษณ์ว่าเจ๊ฟองเบียร์ นะคะมีใครรับธูปไหม ธูปขายเป็นชุดชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะคะใครรับธูปกดหนึ่งค่ะถ้าเกินถ้าเกินสิบคนหนูหนูจะได้ปักหมุดไว้ให้ นะคะใครรับธูปกดหนึ่งนะคะหนูจะได้ปักหมุดไว้ให้เจ๊ขาสั่งของไปวันที่ยี่สิบยังไม่ได้รับเลยค่ะ ทักที่ไลน์ที่พี่สั่งนะคะเออเพราะว่าตอนนี้ของออเดอร์ ส่งไปครบหมดแล้วเนาะทุกออเดอร์นะคะตอนนี้ของออกไปหมดแล้ว นะคะใครรับธูปกดหนึ่งนะคะของถึงแล้วค่ะเจ๊ขอบพระคุณค่ะ นะคะ ธูปหนึ่งชุดนะคะมีสิบห้าแท่งฟังก่อนนะ เออจะซื้อของฟังเขาก่อนฟังเขาอธิบายด้วยเออไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าซื้อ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 ฟังเขาด้วย เออ หนึ่งชุดมีสิบห้าแท่ง นะคะคุณแม่จะเอาไปจุดนิเคจุดรัฐบาลจุดหวยลาวเอาไปจุดเองเลยจุดได้ที่บ้าน นะคะจุดเองเลยขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภจากดวงตัวเองขอโชคขอลาภจากสิ่งที่ตัวเองนับถือและบูชาได้เลยธูปหนึ่งแท่งมีสามเลขนะคะจุดธูปหนึ่งแท่งมีสามเลขธูปหนึ่งชุดสิบห้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรี จัดส่งให้ฟรี จัดส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ นะคะนะคะอ่า หนึ่งชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสิบห้าแท่งจัดส่งให้ฟรี นะคะ โอเคนะหนูปักหมุดให้เลยนะคะใครจะรับจิ้มลิงก์นี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ รอสักครู่ไม่ใช่ลิงก์นี้นะเดี๋ยวหนูปักให้ใหม่ ใครรับธูปหนึ่งชุดโอนแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะไม่ต้องโอนไปเผื่อหนูบอกว่าเจ๊มีค่าส่งเองขอโชคขอลาภจากสิ่งที่ตัวเองนับถือและบูชาได้เลยให้ฟรี
ไหม ไม่ต้องโอนเผื่อ
จัดส่งให้ฟร
เดี๋ยวหนูปักหมุดก่อน
ี จัดส่งให้
เดี๋ยวเจ๊ปักหมุดให้นะคะธูป ธูปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีค่าส่งสามสิบห้าถึงสี่สิบบาท ค่าส่งก็แพงแม่ก็คิดดูไหนจะค่าส่งหนูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอย่าไปคิดว่าหนูรวยเลยค่ะ